มาเล่นทงมื้อนี่พี่น้อง เอาบักทันมาให้ยาย โอ้ยพุ่นนกอันนั้นอันนั้นบ่นกปากห่างบ่เลี้ยวไปขาวจากภาคอยู่หั่นริมสานั่นแม่นอยู่ดอกตัวใหญ่ๆน่ะเนาะ นั่นตีปีกพับๆอยู่ก็มี นั่นเห็นแต่ขาวๆนั่น นกปากห่าง อันนี้ควายออกใหม่แล้วก็ ลูกกำลังเป็นตาฮักเด้เรานอน อยู่ข้างแม่เราเห็นแต่หูซ่องร่องอยู่แข็งไว้เนาะ ควายน้อยซุมื้อนี้แข็งไวไวของยายเราอยู่โซนพูน อันนี้มันถ่ายมันแมวก็ฮ้องเงาๆอยู่ บักพร้าวอัน น้ำหอมเอามาใส่หัวหน้าไว้หั่นสองสองต้นเอามาจากภาคใต้ อันกำลังไงกำลังงามย่างไปส่องเบิ่งก่อน โอ้ยเอาบักหุ่งไปมื้อนั้น ลืมสุกคาจนว่าเน่าจังคิดพ้อหาบ่คิดพ้อหามเอ้ยว่าซั่นข้าวเดียวเป็น ข้าวเดียวอันเหลืองเออเฮ้อเลย อือ อื้อ นี่ พร้าวน้ำหอม พวมใหญ่ส่ำใด โอ้บ่ใหญ่คัก ต้นนี้คือบ่ใหญ่ปานใดคือจั่งเลือกเอางามๆมาให้อยู่ แต่ว่ามันมันสิเป็นพันธุ์เตี้ยเดะเพราะว่าพอเราออกมาจากบ้านมันสูงใหญ่คราวเดียวนี่นี่นี่ พี่น้อง พร้าวน้ำหอมมาจากภาคใต้พู้นเดะนี่ กำลังงาม นี่บักหุ่งเลาเหลือส่ำนี้แล้วมันสุกลุหลาย เดี๋ยวยายเลาดอยผักแป้นไว้ เรามีน้ำเรามีสายยางเนาะ เจ้าของเขาบ่มีสายยางอันนี้แม่นอัน ต้นอัน ฝรั่ง ผักชีฝรั่งผักชีหอมเปรย์ หอมเปรย์ผักชีฝรั่งหอมเปรย์ หอมเปรย์ ป๊าดดอกทองอุไรมีแจ่มคือเหลืองคือดีแท้ พุ่นต้นบักหุ่งเลาก็มีหน่วยพุ่น ลากๆอยู่ เอาแมวเหมียว อันมาอยู่ไปอยู่มายายก็เลยเลี้ยงว่าลิตน ก็เลยเลี้ยงเอาจ้อย มาอยู่นี่เป็นหลักเลยบัดนี้ <laughs> เมาเมาอยู่นี่ล่ะเบิ่ง นั่น พู้นล่ะ ฮ้องใส่คนงาวงาวงาวอยู่ ยายเลาเลาเลาดอยหอมเปรย์แล้วมาใส่อีกแล้ว พ่อใหญ่หลันเฮ็ดนาปังบ่ปีนี้ยาย
เฮ็ดคือเก่าล่ะ
บ่แมงบ่งแปม
อีแจ่มไปถามพ่อใหญ่ตุ๋ยว่าบักกุ้งเงินมันสี่พัน มันจะไปเฮ็ดหน้าฝังมาบักกุ้ง
บ่
อืมสุปีพ่อใหญ่ตุ๋ยเฮ็ด
โอ้
บัดนี้
กุ้งไปเอาเงินแม่แจ่ม
อืมบัดนี้ก็เลยว่าถามกันเบิ่งเด้อสิผิดใจกันเด้อแต่ว่าพ่อใหญ่บ่เฮ็ดมันจังเฮ็ด
อืม ก็สิว่าจั่งใดเนาะเขาเจ้าของเขาเนาะ มันก็สิอยู่สิทธิอยู่ที่เจ้าของเขานั่นล่ะ เออเจ้าของเขาวางใดก็สิได้ว่านำเขาตั่ว บ่เฮ็ดก็บ่อึดหม้องเฮ็ดดอกข้อยเลาว่าอยู่มื้อวานนี่ บ่บ่ได้เฮ็ดก็บ่อึดหม้องเฮ็ดเลาว่าอยู่ดอก เฮ็ดแต่ว่านั้นมันก็สิบไร่ก็บ่อึดดอกพ่อตาว่าซั่นดอก
ว่าไอ้เกียน
บ่
เฮ็ดมันก็น้ำบ่พอดอกเกียน น้ำสามันบ่ให้หมดเด้อมันเลี้ยงปลา
บ่
เพราะจะตุ๋ยเราเทิงเอาน้ำบาดาลแล้วปล่อยใส่เด้ปลา
โอ้เลาปล่อยน้ำบาดาลมันเลยงามเนาะ นั่นควายน้อยเป็นตารักตาฮักเด้พี่น้อง
ใส่แล้วไม่น้ำบาดาล ใส่ของอีเตี้ยดอกแก้ถอกก็เร็วพอได้กินว่าซั่น
โอ้เพิ่นเอาเงินสี่พันเพิ่นก็เลยเอาอันให้เฮ็ดข้าว ให้เฮ็ดนาแทน นั่น นั่นบัก บักผักแค ผักแคอ้าว ผักแคบ้านเราล่ะผักแคไปแค่แกงส้มได้ ยายเลาปลูกไว้อ้อมไว้ เอาแม่พู้นเลาเกี่ยวหญ้าอยู่ง้อมๆอยู่พู้นเลาดูคือหยังเดะพี่น้องพู้นเลาอยู่ปากทาง พ่อใหญ่ไปไสบุบ่ได้ถามยายเลา จักหน่อยเลาก็มาดอกเลาเกี่ยวหญ้าอยู่ เห็นหลานมาจักหน่อยเลาก็ย่างมา อื้อเล็มอยู่พู้นเอาสี่นาทีก็เอาพี่น้อง ยายเลาไถไปแล้วสิเตรียมปลูกของแล้วเด้บัดทีนี้